คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้เราก็มาถึงคลิป 2 ตัวล่างตรงๆเนาะ อันนี้ก็เผื่อให้พี่น้องไปหาในสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่มีอันนี้วันนี้เราก็จะมาให้เป็นคลิปที่ 3 เลข 2 ตัวล่างเด็ดๆนะครับ รอบนี้ผมจะมี 4 หางที่เด่นที่สุด เขาจะมาหลัก 8มันเนาะ แต่ถ้าใครชอบก็ตาม ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เด่นก็จะมี 8 7 8 5 8 6 แล้วก็ 8 8 นี่แหละครับ 4 ตัวนี้เด่นมากเลย แล้วก็จะลองลงมาก็จะมี ระวังเบิ้ลด้วยนะครับ 2 2 2 5 2 7 แล้วก็ 7 2 แล้วก็จะมี 7 5 7 7 8 2 แล้วก็จะเป็น 8 9 ทั้งหมดที่เด่นก็จะมี 12 หางนะพี่น้อง แล้วเลขรองก็จะมี 2 8 7 8 7 9 2 9 2 0 7 0 แล้วก็ 8 0 เลขรองจะมีอยู่ 6 หาง แต่เลขเด่นนะจะมี 12 หาง เดี๋ยวผมจะไฮไลท์ให้ ที่เด่นที่สุดในตัวนี้นะครับ 4 หางแรกเนี่ย พวกนี้ก็เด่นเหมือนกัน อีก 6 หาง ตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะพี่น้อง คือ 2 ตัวตรงๆเนาะ ก็ขอให้มันปังๆนะครับงวดเนี้ย นี่แหละครับ ต้องขออภัย ที่เด่นเด่น เด่นที่สุดคือ87เนี่ยผมชอบมาก แล้วก็85 86 88ถ้าใครชอบเบิ้ลก็88แล้วก็77นี่นะครับใครชอบ แล้วก็89เนี่ย ที่ผมชอบก็จะมี4 5 5 6มีอยู่6หางนะครับที่ผมชอบถ้าใครชอบตามผมก็ตามได้นะครับถ้าใครชอบเบิ้ล22ก็ได้นะครับ อันนี้แหละครับคลิปไอ้2ตัวตรงๆนะครับล่างเนาะ เราไม่ต้องไปกลับ ถ้ายังไงก็ขอให้รวยๆนะครับวันที่1ที่จะถึงนี้เนาะ แต่เลขรองถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับมันมีไม่เยอะเนาะเราไม่ต้องไปกลับ ถ้าใครมีทุนเยอะก็ตามได้นะครับ28 29 78 79 20 70 80เนี่ย ถ้าใครชอบก็ตามได้แต่ถ้าใครชอบตัวเด่นก็12หางถ้าใครจะเน้นก็จะมีอยู่6หางที่ผม ดอกจันไว้เนาะแต่อยากให้เน้น87เพราะ87นี่ชอบมากกลัวเขาจะมาเลข7เนี่ยนะครับล่างรอบนี้ เพราะว่าก็ไม่แน่อาจจะมาเบิ้ล77ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เลขกลมๆเราไม่แน่ไม่นอน อันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ขอให้รวยๆวันที่1นี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นเนาะซื้อสนับสนุนรัฐบาลไทย อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอให้รวยๆกันนะครับวันที่1นี้ก็กราบสวัสดีนะครับ